มามื้อนี้มื้อพี่น้อง ได้เนื้อมาเนาะ ซื้อเนื้อมา150 บาทพี่น้องชุดหนึ่ง150สิมาเฮ็ดกินตอนเย็นนี่เนาะ เป็นกับข้าวอาหารเย็นมื้อนี้ ชุดหนึ่งพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อย ตับ มีตับมี30 กีบพี่น้องแล้วก็เนื้อ เฮ็ดก้อยกินเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้กินเฮิงนะพี่น้องเลยคิดอยาก เดี๋ยว สิมาซอยมาสับมาหั่นกันเลยบัดนี้ คันทนะ ตับ30 กีบนำพี่น้อง แหม มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ไปตลาดแลงมาพี่น้อง ซื้อมา ก้อยบ่ได้กิน2-3 เดือนนะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอย่าลืมเด้อมากินนำกันกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องอ่ะ บัดนี้พี่น้อง มาหั่นเนื้อเศษมันเนื้อเศษซื้อมาต้มพี่น้อง100นี่ ซื้อเนื้อเศษ100แล้วก็ซื้อเนื้อมาลาบมาก้อยนี่150พี่น้องนี่ แหม อันนี้เป็นเนื้อเศษเนาะ100บ่ได้เฮ็ดเบิดพี่น้อง ยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ นี่ต้มแล้วเนาะต้มจนสุกแล้วเดี๋ยวนี้เอามาหั่นพี่น้องเอามาหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆบัดนี้ นี่ประมาณนี้แล้วเนาะ ต้มอันนี้ก็ หั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เนื้อ หั่นแล้วเรียบร้อย ใส่นำกันเบิดเลย150นี่ ประมาณนี้พี่น้อง กินนำกันเบิ่งแซ่บๆเด้อมื้อนี้พี่น้องนี่ อันนี้ก็มาต้มพี่น้องเป็นเครื่องในมันหม้องนี้มันสิเหนียวแหน่จักหน่อยแล้วก็เอามาต้มเนาะ แล้วก็หั่นใส่ดาบใส่ก้อยจักบาด ประมาณนี้พี่น้องนะเดี๋ยวหั่น เนื้อเศษ ตัวต้มเฮ็ดนำกินก่อนพี่น้อง ประมาณ นี่พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน หิวข้าวพี่น้องผักกินกับก็มีถั่วพี่น้องผักสลัด ผักสะระแหน่ ผักชีต้นหอม โอ้ผักชีต้นหอมบ่มีเนาะนี่ ผักชีใบเดือยก็มีพี่น้อง ผักโหระพา ผักแพรวพี่น้องโอ้ ผักเต็มเลยมื้อนี้พี่น้อง กินกับต้ม แซ่บๆนี่ต้มเนื้อเศษมันแหละพี่น้อง แซ่บๆมากินนำกันพี่น้องมาเด้อ บ่ได้กินเฮิงเลย กินแซ่บๆจักบาทเบิ่งพี่น้อง ลูกโดดก็มีพี่น้อง ขมอำดำดีครับ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้อง 3-4 เดือนบ่ได้กิน ต้มกับเปื่อยๆพี่น้อง แซ่บซะ
ลืมเปิดไมค์มือถือ
กินกับข้าวเหนียวห่อนๆแซ่บ ตับก็มีเนาะแต่บ่ได้ซอยใส่ต้มพี่น้องเลย บ่ได้กินโต้งเนาะพี่น้องเนาะ พักอยู่ พักอยู่พี่ข้างอยู่พี่น้อง ครับผม ฮะ พี่บ่ไหวบ่ครับ แซ่บ มาทำขึ้นมาบ่ เอ้ามันยืนเบิ่งยังกินกันมา
กินก่อนฟ้าลงไปจ้ะ จังจะมากินต่อ
ข้าวกินพี่น้อง ข้าวนอนง่วงนอน อันดม เป่า อย่าลืมนะพี่น้องเด้อช่วงนี้ช่วงโควิด อย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อพี่น้องเด้อ กาดอย่าตกแมสใส่ตลอดพี่น้อง สองสั่นเลยจังเอาอยู่พี่น้องคู่มือนี่ เห็นพี่น้องชาวลาวเฮาลงเมื่อโอ้ ใจตน <laughs> นอน แล้วนี่ก็นอนด้วย กินบ่เบิดดอกผู้เดียวนี่พี่น้อง <laughs> ย่านในครัวป้าไปกินมื้ออื่นอยู่พี่น้อง ห่อที่สองพี่น้อง <laughs> ต้มมันแซ่บ สดจนมาจากป้าบวงนะ พี่น้องที่ว่าเป็นยังคือกินผักแซ่บจ้ะ ที่ไปจัดการเนาะ พอดีว่าพี่เพิ่นภูเขากลางคืนเพิ่นไปฉีดวัคซีนมา แต่บัดนี้เพิ่นหยุดได้2มื้อบัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดงานมื้อนี้มื้อแรกหลังจากฉีดมา เพิ่นเป็นลมพี่น้องเดี๋ยวจะลงไปแทนเพิ่นชั่วคราว ลงไปตัดกาแทนเพิ่นพี่น้อง ระวังเด้อพี่น้องผู้ใดไปฉีดวัคซีนมา ต้องพักผ่อนให้เพียงพอพี่น้อง บ่สิได้นอนบ่ได้นอนนะ
You know พี่จะต้องระวังเด้อ
แซ่บ อ่ะคำสุดท้ายพี่น้อง ลืมแล้ว อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้แหละคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง